ลั่นมาแล้วที่ 8,000 บาทคุณผู้ชม ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางสล็อตของเรานะคุณผู้ชมนะวันนี้เรามาในเกมแมวของค่าย PG นะครับผมกับแอดชายนะคุณผู้ชมวันนี้เรากลับมาย้ำเกมแมวกันอีกหนึ่งรอบหลังจากห่างหายเกมนี้กันไปนานคุณผู้ชมกับทุน200 บาททุนน้อย 100% เอาสุดไม่เอาทรงเบ็ดไปที่สัก10 บาทก่อนคุณผู้ชมสัก10 บาทก่อนไป10หมุนไป ลุยลุยไปคุณผู้ชมอ้าวเปิดมาสวยๆเปิดมาสวยๆเพื่อนคูณ12ดอกนี้906เอ้ย996 บาทแล้วยังไงต่อที่คูณ12อีก1ดอกดอกนี้84 บาทแล้วยังไงไปต่อไหมไปต่อที่คิวครับผมแล้วพัดม่วงพัดม่วงโอ้โหพัดม่วงไม่ออกคุณผู้ชม พัดต้องออกว่ะพัดโอ้โหเหลือจะเชื่อ 1,164 บาทคุณผู้ชมเอาเรื่องกับเบ็ด10 บาทเปิดมาดีคุณผู้ชมมันต้องเปิดแบบนี้สิวะลั่นทุกเปิดเอาหน่อยวะเพื่อน ทุนน้อยอยากเสียวไงวันนี้เอาสุดไม่เอาทรงเจ๊งก็เจ๊งไปเลยบวกก็บวกไปเลยคุณผู้ชมปรับเบียดไป เบียด30ไป10หมุน จะเจ๊งก็ให้มันเจ๊งลูกรักจะบวกอ้าวงามๆเต็มหน้าดอกนี้คุณผู้ชมคูณ4ไป 3,684 บาทเอาเรื่องของจริงของจริง 3,600 เอ้ย เบียด30นะแล้วยังไงปุ๊บ ไม่ต่อว่ะ เดี๋ยวจะเชื่อเคไปสวยๆคูณ4คูณ4มาสวยๆดอกนี้192 บาทแล้วต่อที่ซูชิ1ดอก10สวยๆเป็นไม้แถวแรกออกหมดดอกนี้คุณผู้ชมแล้วคูณ8ยังอยู่ป่ะจังหวะนี้คูณ8ยังอยู่กับแอสเสมอ 1,400 แล้ว งามๆปึ๊บ72 บาทปึ๊บอ้าวสวยๆนี่ไงแล้วเป็นวายอยู่ไกลมากอยู่ไกลมากๆอยู่ไกลสุดๆ 1,800 คุณผู้ชมเอาเรื่องเอาเรื่อง มาดีว่ะวันนี้ทุน200เรา เอาเรื่องกับเบื้องแตกไปเพื่อนไปเพื่อนยาวๆคูณ8ไปสวยๆ144แล้ว10แถวแรกต้องมาต้องมา แล้วพัดม่วงอยู่ไหนเพื่อนพัดม่วงอยู่ไหนแถวแรกมาปั๊บ พลังจงบังเกิดแก่ข้าแล้วเป็นวายปุ๊บสวยๆแล้วเป็นวายอีกหนึ่งดอกโอ้โหแมวก็ออกไปด้วยคุณผู้ชมแล้ว A ออกงามๆแล้ว K แถวแรกมาไหมเพื่อนมีวาย Q ออกไปก่อน Q ออกไปก่อนซูชิอีกหนึ่งดอกโอ้ ไม่ไหวจริงว่ะไม่ไหวจริงมันมาดีจัดคุณผู้ชม แอดเล่นตอนบ่ายโมงนะครับผมคุณผู้ชมนะ แอดปั่นตอนบ่ายโมงแต่ลั่นมา 3,000 มาเอาเรื่องกับเบื้องแตก มาแล้วดิเอาแล้วดิคุณผู้ชม ของจริง สวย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 งาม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 มีวายก็ไปงามงามเคมาแถว3ไหมไม่เข้าคุณผู้ชมปรับเบ็ดไป เบ็ด100ไปเลยคุณผู้ชมเราจะสุดเลยนะวันนี้นะ เราจะไม่อ้อมมือใดๆทั้งนั้น ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อน บวกไปแล้วดิคุณผู้ชมทุน200เราวันนี้ ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันคนละไม้คนละมือช่วยกันกด sub ด้วยนะคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้เอาคูณ6ไปก่อนคูณ6ไปก่อนที่3,300แล้วยังไงต่อที่พัดม่วงอีก1ดอกแล้วคูณ6ไปอีก1ดอก1,800มาดิวะก็มาดิลูกรักลูกรักลั่นไปที่ 8,380 บาทเอ้า ของจริงของจริง เอาแล้วดิ60,000 อ่าฮะ วู้ วู้บวกเว้ย จะไงเพื่อนเราต้องสุดกว่านี้เราต้องไปให้สุดช่องแนวทางเราไม่ต้องสุดเพื่อนกับแอดชาย10ไป400ไป10หมุนเน้นๆมันต้องสุดว่ะ เอาให้สุดเอาให้สุด ถ้าว่าดีคือเลิกเลยนะคุณผู้ชมนะ10 บาทแรกโอ้โหเพื่อนเกินไปเปล่า มันควรได้นะคุณผู้ชมเมื่อกี้แต่ไม่ได้ว่ะแต่10ก็ยังออกอยู่ว่าเบ็ด400ได้น้อยจังอ่ะเพื่อน ไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีก <laughs> เหลือเชื่อ เกิดเลเวลคุณ8ไป 8,000 โอ้โหของจริง ลั่นมาแล้วที่ 8,000 บาทคุณผู้ชม ของจริงของจริงใครจะอยู่ก็อยู่แล้วคุณผู้ชมแอดไม่อยู่แล้วจ้า ปัดเตะไปคุณผู้ชม เฮ้ยทุน200บวกมา29,000ใครจะมีคิด ทุนน้อยอยากเฟี้ยวไง ทุนน้อยก็เฟี้ยวได้นะคุณผู้ชมนะ แต่ต้องเสี่ยงหน่อยเสี่ยงหน่อยถ้าลบก็คือลบไปเลยนะเมื่อกี้นะดีนะที่มันบวกมาไม้แรกอะ ปัดเศษไปคุณผู้ชมอยู่ในช่วงปัดเศษนะครับผมนะ ใครที่สงสัยว่าแอดเล่นเว็บไหนค่ายไหนก็อยู่ใต้คลิปนะครับก็เรียบร้อยคุณผู้ชมกับวันนี้ทุน200 บาทบวกมา 24,900 บาทต้วน บวกกันอีกเหมือนเดิมกับช่องแนวทางของเราคุณผู้ชมก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะในการกด sub นะคุณผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายจ้า